ท้ายสั้น บุ้งกีใหม่ ใช้งานน้อยแค่ 1,900 กว่าชั่วโมง รอฟังราคาท้ายคลิปได้เลย Komatsu PC20MR-1 คันนี้พร้อมลุยงานทันที รถขุดขนาดกลางที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ทั้งเรื่องความคล่องตัว ความประหยัด และความทนทาน นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆ พร้อมใบอินวอยครบถ้วน ไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทย เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบให้กำลังดี เดินเรียบ ประหยัดน้ำมัน ใช้งานต่อเนื่องได้สบายทั้งวันไม่สะดุดผสานกับระบบปั๊มนิ้ว และ control น้ำมันที่ตอบสนองไว ควบคุมได้แม่นยำ ทำงานได้ลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นงานขุด งานยกหรืองานตักในพื้นที่จำกัด ระบบเต่ากระต่ายที่มีมาในตัวรถช่วยให้สามารถปรับความเร็วตามสภาพงานได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะคลานช้าในมุมแคบ หรือเร่งความเร็วข้ามระยะก็สามารถสลับได้ง่าย โดยไม่ต้องหยุดรถ ตัวรถติดตั้ง ท้ายสั้น ช่วยให้ทำงานในพื้นที่แคบ หรือซอกมุมอาคารได้คล่องตัวมากขึ้น บังคับง่าย เข้าออกใช้งานได้แบบไม่ต้องกังวล พร้อมบุ้งกีใหม่ แข็งแรง ขุดได้ลึก ตักได้เต็มใบ ทำงานได้เต็มระบบ ช่วงล่างเป็นแทร็กยางสภาพสวย ช่วยลดแรงกระแทก ใช้งานบนพื้นปูนหรือถนนโดยไม่ทำลายพื้นผิว พร้อมใบดันดิน ที่ช่วยให้เกลี่ยดิน ถมพื้นที่ หรือเตรียมพื้นงานได้สะดวกรวดเร็ว และแม่นยำ รถคันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง 1,900 กว่าชั่วโมง ซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับรถนำเข้า หมดกังวลเรื่องสึกหรอ เครื่องแน่น ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ พร้อมใช้งานยาวๆ แบบไม่ต้องซ่อมเพิ่มก่อนส่งมอบเรา เก็บงานเรียบร้อย ทำสีใหม่ทั้งคัน ตรวจเช็คเครื่องยนต์ ระบบไฟ ระบบไฮดรอลิก และเปลี่ยนของเหลวใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ลูกค้าได้รับรถที่พร้อมใช้งานจริง 100% โดยไม่ต้องเสียเวลาหรือค่าใช้จ่ายเพิ่มหลังรับรถ ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง 305,000 บาทถ้วน เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าใช้น้อย ฟังก์ชันครบ พร้อมลุยงานในทันที มาดูรถจริง ทดลองขับ และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บริษัท CNPTractor อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เรามีรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นให้เลือกมากกว่า 100 คัน พร้อมบริการขนส่งทั่วประเทศ รถดีๆ แบบนี้มีจำนวนจำกัด รีบมาดูก่อนใครครับ